สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Stagflation นะครับวันนี้เราจะมาโชว์ฮีโร่ผู้เล่นใหม่ ที่จะแนะนำกันก็ คุณหนุ่ยเล่นอะไรเนี่ยตอนเนี้ยจะเล่นตัวอะไรเนี่ย
ว่าจะเล่นสายเอจิ
เดี๋ยวที่ผมจะแนะนำคือ Hammer Storm นะครับผม
Hammer Storm.
เดี๋ยวเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปดูกันครับ
Hammer Storm เป็นสายของอะไรครับ
เป็นสายของสาย Strength นะครับผม มี Defense เริ่มต้นที่ 1.9 แล้วก็ Magic Armor ก็ 5.5 ครับผม ความเร็วการโจมตี 0.59 ต่อวินาทีนะครับผม แล้วก็เป็นสายโจมตีระยะประชิด
Let's get it on.
เอาฟินมาทำไม <laughs> เอาตัวยากมาอีกแล้ว
เบื้องต้นเล่นง่ายจะตายตัวนี้
เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวอื่น เอาตอนนี้เอา Hammer ก่อนครับผม ก็หน้าตา Hammer เป็นคล้ายๆแบบนี้ครับผม อ่ะฮะ ของที่ต้องออกก็ อย่างแรกก็คือที่ทุกคนต้องออกแน่ๆของ Hammer อยู่แล้วก็คือรองเท้าบูทไม้นะครับผม หรือก็ Steam Boot นั่นเองปรับเป็นสาย Strength เลยครับผม ส่วน จะออกอะไรต่อนี่แล้วแต่คุณเลยนะผม แต่ผมแนะนำก็คืออาจจะเป็นไม่ก็รี mana เพราะว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเป็นฮีโร่สาย Strength แต่ว่าต้องใช้ mana สูงมาก แล้วก็ ออกอย่างเช่น อาจจะเป็นออกอันนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการตีเร็วนะครับผม ผมจะไม่โชว์เทคนิคอะไรมากมายนะตาเนี้ยก็คือเล่นปกติทั่วไปให้ดูเฉยว่ามันใช้ยังไงนะผม skill หนึ่งของมันเป็นการ skill ปาค้อนนะครับผม แล้วแต่คนจะอัพ skill สองของมันคือทำให้เวลาเราตีธรรมดาหรือตี ulti อะไรพวกเนี้ย จะทำให้กระจาย damage รอบข้างสู่เป้าหมายจากเป้าหมายหลักอะตีไปจะกระจายออกรอบข้าง 15% ส่วน skill 3ที่จะเพิ่มเกราะ3หน่วย และเพิ่มความเร็วการวิ่ง 14% ต่อเลเวล1นะครับผม อ่ะฮะ แล้วก็ ulti มันคือเพิ่ม damage ตัวเองคูณ2อ่ะ เป็นราย25 วิแล้วตีหน้าจอจะสั่นนะผม skill เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ฟิวเอ้ยมานี่ดิไปตบหน่อยดิเอ้ยโหใหญ่โหจอเกาะเลยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ครับผมเปรี้ยวเลยครับผม mana ใช้เยอะมากเลยเห็นไหมโอ้ย เล่นแรงนะคุณเนี่ยมาถึงจะหมดหลอดแล้ว ครับผม แล้วแต่คนจะอัพว่าจะ skill จะอัพยังไงนะผมก็แล้วแต่คนเลยนะ ผมบอกว่าแล้วแต่คนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ไม่ใช่เอาตามผมแล้วบอกว่าเล่นแล้วกากไม่เอานะ ที่ผมจะลงคือลงนี้นะผม ลงบวกครับ เอาเชี่ยลงบวกสองอันทำไม โอ้ยกำ ลงบวกอันเดียวก็พอไปลงสองอันกำเหอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ครับผม ก็ตอนนี้เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากจัดว่าง่ายมาก เพราะถึกด้วยแล้วก็อะไรมากด้วยผมนะยืนทำอะไรนะฮะ ยืนเหรอยืนเล่นนะยืนเล่นนะยืนเล่นนะจะยืนเล่นใช่ไหมจะบวกอ่ะฮะจะบวกอ่ะ จะบวก
First of many.
ครับผมแล้วก็สมมติถ้าเกิดเราออก เห็นไหมครับ damage ปกติมันแรงขนาดไหนครับแล้วเกิดเราออกอย่างเช่นเราออกพวก Berserk มา ไม่ใช่ Berserk ดิอย่าง .A เขาเรียก Berserk กันแต่นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ Ender Parasit เป็นมันเนี่ย ใช่ป่ะ ถูกแล้ว มีผลทำให้ตีเร็วนะผม item ชิ้นนี้ แล้วเวลาใช้ก็เดี๋ยวรอไว้6จะทำอะไรให้ดูครับผม เราจะโชว์พลังอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่คิดว่าจะมีในโลกนี้ให้คุณดู <laughs> เตรียมตัวไว้
I will
ถาม ว่าทำไมถึงลง stat นะผมลง stat เพราะว่ามันมีทำให้ตัวเนี้ยเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ mana เยอะขึ้น mana มันจะเป็นสำหรับตัวนี้มากครับผม แล้วก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นด้วยอ่าฮะ ครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นึง โอ้ลืมไหนนี่
Regeneration.
อียะ โอ้ย ครับผมพอเวล6แล้วใช่ไหมครับถึงเวลาที่เราจะโชว์พลังยิ่งใหญ่แล้วครับ ถ้าไอ้ที่อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่า ulti เนี้ยมันทำให้ damage คูณ2แล้วถามว่าใช้ยังไงนะครับก็ปาไปครับเปิด ulti ครับแล้วบดดี้จะสับเลยครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
Now, crap.
หัวแตกครับ <laughs> แม่งเกรียนวะ ครับสังเกตดีๆเวลามันตีหน้าจอจะสั่นนะครับผม เป็นเวลา25วิผมก็ถือว่าหมดแล้วนะ นี่แหละครับคือความเก่งของตัวนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวจะต้องบอกว่า skill แต่ละ skill มีผลยังไงนะ อัพ stat มาอย่างเดียวมันไม่ได้ผลอะไรนะครับผม ก็อย่างเช่น skill 3นี่ เวลาใช้จะบวกเกราะตัวเองขึ้นมา3หน่วยแล้วก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นครับผม วิ่งไกลเป็น411 ครับผมจากตอนแรก
I will always be this
แล้วพอวิ่งหมดตอนแรกเหลือ310เลยเนี่ยกำมันน้อยเลยกำเฮ้ย แล้วถามว่า item อะไรที่ combo ตัวนี้ได้บ้างนะผมก็มีพวก BKB เกาะกระดูกหรือไม่ก็ Blink
Catching bullets with your face now.
นี่จำเป็น มากนะสำหรับตัวเนี้ยแล้วแต่ละคนจะเล่นนะ แล้วแต่คนจะเล่น วิธีออกของของสาย casual ก็ออกตามไกด์ปกติครับผมไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ถ้าเกิดเป็น normal อย่างเงี้ยถ้าเกิดเงินโดนกดมากๆอ่ะอาจจะออกรองเท้าสัก3คู่รองเท้าแบบนี้แหละรองเท้าบูทแดงเนี่ยครับ3คู่อย่างนี้ เห็นผลอย่างมากโอ้ย เอ้ยโอ้โห แล้วก็ฮีโร่ตัวเนี้ยมีความปลอดภัยตัวเองสูงมากเพราะเวลาปา stun เนี้ยมันจะปาระยะโคตรไกลเลยเนี่ยเอ้ยโอ้โห อย่างเช่นแบบนี้นะผม ฟิวแปะ แปะ
Piece of cake. Crap.
แล้วก็ skill ที่ผมบอก skill 2เนี้ยเวลาตีมันกระจาย damage ออกรอบข้างนะผม เดี๋ยวทำให้ดูก่อน มาคลิปเอาคลิปไม่มาอีกกำ
ไอเทมเบื้องต้นออกอะไรบ้างครับ จัดใส่ไป
ไอ้ที่เบื้องต้นที่ผมบอกไงออกรองเท้ามาก่อนมีผลอย่างมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงคุณหนุ่มอย่าเพิ่งตีผม ดูคลิปนะครับเวลาตีมันตีตัวนี้ใช่ป่ะมันจะกระจายออกรอบข้างเห็นป่ะ ตัวนี้เลือดลดด้วยเห็นป่ะข้างๆกัน ประมาณนี้ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวตาย ทำอะไรมาหลอยป้อมทำไมเนี่ย ครับผมเดี๋ยวก็ขอเวลากลับบ้านสักครู่หนึ่ง โอ้หนีตายได้ครับ skill นี้บวกเกราะด้วยบวกพลังความวิ่งด้วยวิ่งเร็วด้วยนั่นแหละ เคยเห็นไหมเวลาเล่น Hammer คนหลายคนเล่น Hammer กันแล้วชอบออกรองเท้าเนี่ยหลายๆอัน รองเท้านี่มี
สามอัน สาม
นั่นอะ ถามว่ารองเท้ามันมีดียังไงครับผมรองเท้ามันมีดีตรงทำให้เพิ่ม
เร็ว
damage ด้วยและตีเร็วด้วยครับผม Hammer ที่ต้องการความเร็วในการตีอย่างมากเพราะว่ามันตบแรงจริงดูนะครับดูนะครับดูดีๆครับดูครับจังหวะนี้แหละครับปักปักปักอย่างนี้ครับผม
Waste of time.
ออกรองเท้าสามคู่
Give up already.
เซฟเงินดีกว่าออกโลกกระดูก
ใช่ครับ แล้วก็ดูขอบอกตรงว่ามันไม่จำเป็นสำหรับ Hammer นะครับผม เพราะว่าจังหวะเข้าอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่แบบ ไม่ใช่ตัวยืนอะไว้ง่ายอะยืนแทงไม่ได้ใช่ป่ะตัวเนี้ย นอกจากหลังๆอะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็จริงอยู่ และนี่พอเราได้ของนี้มาครับถึงเวลา combo แล้วผม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ ดูนะครับการ combo ของตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ปาไปครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
วิ่งตามครับแล้วตบครับ อย่างเงี้ยครับจะหนีก็วิ่งกดวิ่งตามครับ
5 kill stud.
ง่ายมากครับ combo ตัวนี้ครับผม
Give up already. What a mess.
ถ้าเกิดมี ulti จะเมื่อกี้จะเป็น combo ที่สวยมากครับผมถ้าเกิดทำดีๆนะ และเป็นตัวเปิดได้ในหลายสถานการณ์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวโชว์ step ให้ดูก่อน วิธีการเล่นแบบ combo ดีๆตัวเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง mana หมดว่ะ ไม่พอ mana หมด skill delay กลับบ้านก่อน เฮ้ยแป๊บนึงนะผมขอลาย delay skill นิดนึง8วิ15วิรอไปอ้าวเฮ้ยป้อมแตก <laughs> ป้อมอะไรป้อมตอนไหนเนี่ยคุณ
Always be this handsome.
ครับผม อย่างนี้นะครับผมกด ulti ไปครับบิงไปครับปาตันครับแล้วยัดเลยครับ
I amaze myself.
อย่างนี้ครับผม
One of your structures is under attack.
อ่ะพอแล้วจบแล้ว
Give up already.
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมันต้องการฮีโร่สายอื่นเดี๋ยวจะมาแนะนำกันคลิปหน้าครับผม bye อ่ะต่อไปนี้จะเป็นการเล่น Hammer โชว์ของจริงครับผมว่ามาเล่นกันยังไงอ่ะฮะ ก็สำหรับผมมันก็ไม่รู้จะออกอะไรวะคุณออกเลยดีวะออกนี่ดีกันออกโซลิงก่อนแล้วกันเวลาเล่นเกมจริงๆมันต้องทำอย่างนี้แหละครับ ครับผม คุณหนูไปเล่นไหน บนปะ โอเค เดี๋ยวถึงจังหวะบวกหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับผมบางสถานการณ์ฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นได้ทั้ง ganker เป็นได้ทั้ง tanker หรือว่า support นะครับผม
มังกี้หายนะไม่รู้ไปไหน
ข้างล่างโดนแล้วข้างล่าง
แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างเล่นยังไงนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะฮะตัดต่อเว้ยแม่งไม่มีอะไรฉากเด็ดมันๆเลยวู้ เฮ้ยตอนนี้เกมแม่งโคตรเสียเปรียบอ่ะ
ป้อมบนข้างล่างไม่ได้ลากป้อม
แม่งจะแพ้เอาอะตอนนี้แม่งเอ้ยฮีโร่โหดกว่าจนเสือกจะแพ้ เอาไงต่อชีวิตดีครับเนี่ย เอาคุณซัด ป้อมล่างยังไม่แตกเลยไปเอาป้อมเลย เฮ้ยมังกี้ดีลูฟี่ แหมวอล์กมาไงอยู่ไหนวะมานี่ดิโผล่มานี่ดิ ครับผมยัดไปงี้ครับผม ยัดไปงี้ครับ เก็ตป่ะครับ ไม่ต้องบิงไปหาเลยครับยัดใส่หน้าแหกไปครับ อย่าได้แคร์ครับ skill มีไว้ใช้ครับตัวเดียวก็ยัดได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่ครับนี่เขาเรียกว่า step การหนีนะผม กูชิงแล้ว กูชิงแล้วนี่ครับบิงไม่ใช้งี้ก็ได้ครับไม่หนีครับ <laughs> สวยมากโอ้โห ulti คนละดอก เอาอูกี้ไหวไหมนะ บับบับบับ
มาแล้วครับ
นี
เออ่นั่นแหละตัวจริง